นี่คือร่างอัปเกรดใหม่ที่ปรสิตเป็นคนอัปเกรดให้ Tvman เอง นี่ Tvman ขอตังค์กินขนมหน่อยดิ
ไม่มีให้หรอกใช้หมดแล้ว
ถ้าไม่มีตังค์ก็ต้องขายของ
เฮ้ยต้องยิงแสงยูวีอีกแล้ว รับไปซะลำแสงสีฟ้าทำลายสายตา
หมดแล้ว
จ้า
ทำไมนายต้องแสงสีฟ้าและไม่สะทกสะท้านดังเลยล่ะเจ้าหัวยุ่ง
นั่นก็เพราะว่า เราไม่แว่น Ophtus ยังไงล่ะ เพราะนี่คือแว่น Ophtus แว่นตาเกมเมอร์ที่ออกแบบมาเพื่อเกมเมอร์โดยเฉพาะ ด้วยขอบที่บางเฉียบที่ออกแบบมาเพื่อรองรับการใส่หูฟัง และวัสดุที่ทำมาจากอันเทมวัสดุเดียวกับยานอวกาศ เพราะฉะนั้นจึงทนทาน ถึงว่าจะเผลอเหยียบก็ไม่เป็นอะไร
แต่ไม่เหยียบเลยดีกว่านะ
เพราะฉะนั้นลำแสง UV จาก Tvman จึงทำอะไรเราไม่ได้ยังไงล่ะ
อย่าลืมใส่โค้ด HEADBUSY เพื่อรับส่วนลด100 บาทจากทางร้านด้วยล่ะ
ยืนเป็นดัชชี่บอยอยู่ได้จะดูจะระเบิดอยู่แล้ว
งามงามงามสวัสดีครับผมปรสิตคาเมล่าและที่เพื่อนๆเรียกผมว่าปรสิตคุง และแล้วก็ก้าวสู่ EP ที่54แล้วนะอีกนิดเราก็จะไล่ตามโทเฟนมาเราก็จะหัวยุ่งทันแล้วที่ผ่านมาทั้งหมดแล้วได้เห็นร่างใหม่ของไททันคาเมล่าแมน และไททันคือพิคเคิลแมน ไหนจะร่างใหม่ของ G-Man หรือแม้กระทั่งด็อกเตอร์เพราะฉะนั้นปรสิตคุงตัดสินใจแล้ว
ว่าจะขอมีร่างไททันกับเขาบ้างใช่ไหม
ปรสิตคุงอยากเป็นช่างเก่งๆเหมือนคุณลุงกับด็อกเตอร์บ้าง
ไอเราก็นึกว่าอยากได้ร่างไททันกับเขาบ้าง
คุณลุงครับปรสิตมีอะไรจะปรึกษาคุณลุงหน่อยนะ
โอ้ว่ามาได้เลยปรสิตคุง
ปรสิตอยากจะเป็นช่างที่เก่งแบบคุณลุงบ้างนะครับ
โอ้โหอย่างนั้นเลยได้สิ แล้วทำไมอยู่ๆถึงสนใจด้านนี้ขึ้นมาล่ะ
ปรสิตอยากจะสร้างร่างไททันให้คนอื่นบ้างนะครับช่วยสอนการอัปเกรดร่างให้พวกคาเมล่าแมนหน่อยได้ไหมครับ
เอาจริงใช่ไหม
เอาจริงครับลุง
โอเคมีความมุ่งมั่นดีมาก ถ้าอย่างนั้นขั้นตอนแรกเลย
ขั้นตอนแรก
มาช่วยลุงซ่อมรถที่พวกเองสองคนแอบเอาไปขับกับเจ้าหัวยุงก่อนเลย
งานงอกเลย
อย่าบ่นเฟ้ย
ปรสิตคุงไปเล่นข้างนอกกันเถอะ นี่ทำอะไรกันอยู่เนี่ย
กำลังฝึกวิชาการเป็นช่างอยู่น่ะ
น่าเสียดายจังเลยนะว่าจะชวนไปกินร้านไอติมเปิดใหม่ซะหน่อย เห็นเขาบอกว่ามีรสช็อกโกแลตนูเทลล่าด้วยล่ะ
ไปด้วยดิ
มานี่ก่อนยังซ่อมรถไม่เสร็จเลยนะ
ไม่ปรสิตจะไปกินไอติมนะ
ถ้าอยากเป็นช่างที่เก่งแล้วก็จะต้องมีสมาธิกับสิ่งที่ทำและฝึกความอดทนให้ได้นะปรสิตคุงเอ้ย
เข้าใจแล้วครับคุณลุง
ดีมาก
ไม่เป็นไรนะปรสิตคุงนายฝึกกับคุณลุงไปเถอะเดี๋ยวเราซื้อมาฝากก็ได้นะ
ฝากลุงอันนึงด้วยนะ
เฮ้ยคุณลุงปรสิตคุงผมซื้อไอติมมาฝากแล้วกำลังทำอะไรกันอยู่นะ นี่มันปีกอุปติมัสไม่ใช่เหรอ
ดีมากปรสิตคุงสร้างอย่างนี้ต่อไปอีก100อันจนกว่าจะเสร็จนะ
2 อาทิตย์ผ่านไป
โย Tvman
อ้าวสวัสดีปรสิตคุง มาทำอะไรแถวนี้เหรอ
นายอยากได้ร่างไททันอัปเกรดไหมแบบ Tvman
ร่างไททันอัปเกรดใหม่เหรอว้าว ไม่อะ
อ้าว ทำไมล่ะ
ก็เพราะว่าเรามีร่างไททันเยอะแล้วนะสิแถมไม่พอร่างล่าสุดเรายังชอบสุดๆเลยด้วยอะตัวนี้พอจะสุดๆแล้วเหรอ
ไม่อยากได้ร่างใหม่จริงๆเหรอ
เจ้าเฮ้ยมาแปลก มีอะไรหรือเปล่านะปรสิตคุง
ถ้านายอยากได้ร่างใหม่ไปแล้วสิจะอัปเกรดให้ดีเลยล่ะ
ว่าไงนะปรสิตอย่างนั้นเหรอ หมายความว่ายังไงนะปรสิตคุง
เฮ้ เพราะว่าตอนนี้ปรสิตคุงได้สำเร็จวิชาการเป็นสุดยอดช่างฝีมือแล้วยังไงล่ะ
เรานึกขึ้นได้ว่าต้องรีบไปซื้อน้ำปลานะ
เดี๋ยวก่อนสิ Tvman
เจ้าเฮ้ย
น้ำปลาแล้วก็ปรสิตมีเต็มเลย
แล้วลืมไปเลยซีอิ๊วขาวก็หมดเหมือนกันนี่นะ
ซีอิ๊วขาวปรสิตก็มี นายปรสิตคุงอัปเกรดร่างให้ฉันดีๆ
ไม่
เสร็จแล้ว ทั้งล้อรถถังหน้ากากแก๊สจรวดRPG ขอตั้งชื่อว่า RPG Tank Toilet สุดยอดไปเลย เฮ้ยเสียงนี่มัน
ทำสกิปปี้ร่างใหม่อีกแล้วเหรอ
สุดยอดนักประดิษฐ์จังค่ะ ไอเดียมันเจิดจ้าอยู่แล้วนี่รอบนี้ใส่หน้ากากกันพิษซะด้วย
ธรรมดามากเลย ไม่รู้ซะแล้วปรสิตจะเป็นสุดยอดนักประดิษฐ์เหมือนกันนะ
สุดยอดนักประดิษฐ์จากนั้นเหรอปรสิตคุงเนี่ยนะ
ใช่แล้วปรสิตเองหลังจากที่ฝึกวิชาจากคุณลุงมานานแสนนาน
ได้ข่าวว่า2 อาทิตย์เองไม่ใช่เหรอ
วุบปาก ดูนี่ซะก่อน นี่คือร่างอัปเกรดใหม่ที่พระราชเป็นคนอัปเกรดให้ Tvman เอง
ว่าไงนะฝีมือปรสิตคุงอย่างนั้นเลย
โอ้โหปรสิตคุงมันก็ไม่ได้แย่เลยนะเนี่ยตอนแรกผมคิดว่ามันน่าจะเละกว่านี้นะเนี่ยแต่ออกมาดูดีชะมัดเลยอะ
ใช่ไหมล่ะ Tvman ด้วยทีวีนี่พระราชเอามาใส่อีกตั้ง6จอ แล้วเรามาใช้ทีด็อกเตอร์ตะกุทันมันจ้ากันเหลือเกินแน่นอน
มันจ้าซะเหลือเกิน
โอ้โหสุดยอดไปเลย
มันจ่าซะเหลือเกิน
ยัง
ยัง
มาไปลองกันหน่อยดีกว่าด็อกเตอร์
เงยยอมได้
มา
เง
เลย
ย
พร้อมหรือยัง Tvman
พร้อมเสมอ
เฮ้ยเจ้าหน้ากากพิษจะยอมแพ้ล่ะโอ้ยเห็นไปเลยว่าพวกเรามันสุดยอดแค่ไหน
ไปเลย Tvman
โอ้
ไปเลย RPG Tank Toilet
รังไอพ่นอะไรกันทำไมรุนแรงอย่างนี้
เจอการเสริมพลังบูทของข้าไปเป็นยังไงบ้างล่ะ
เฮ้ย
ตอนนี้แหละ Tvman ให้ลำแสงยูวีที่ปรสิตติดตั้งให้เลย
จริงด้วยได้เวลาโชว์พลังใหม่แล้ว เอาล่ะเจ้าหน้ากากพิษเตรียมรับลำแสง UV รุ่นใหม่ของเราได้เลย
เลยเลย Tvman
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ได้ปล่อยรังสี UV หรือปรสิตคุง
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะจะมีอะไรผิดพลาดแน่ๆเลย
เฮ้ยยิงระเบิด RPG ไปเลย
เอ้ย ยังไงดีล่ะปรสิตคุงเป็น Tvman ก็ต้องคู่กับรังสี UV ไม่ใช่เหรอ
งานงอกเลย
นี่ยังต้องพัฒนาอีกเยอะนะปรสิตคุง จัดการมาเลย RPG Tank Toilet
จะเฮ้ย เฮ้ยลำแสง UV
ไม่ได้ผลหรอกอย่าฝืนเลย พระเด็จศึกเลย RPG Tank Toilet เฮ้ยทำอะไรอยู่ล่ะเอ้ย หันมาทางนี้ทำไมล่ะเฟย
โอเคเข้าใจแล้วแหละเจ้าควันนี่ทำให้คนที่โดนกลายมาเป็นพวกนั่นเองก็สมแล้วแหละที่เป็นปรสิตคุงทำนะ
ไม่ได้ตั้งใจจะให้เป็นแบบนี้สักหน่อยมันล้มไง
2 อาทิตย์ได้ขนาดนี้ก็บุญหลายแล้ว